คือไปดูนางดอกนางพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยเบ่งบานสะพรั่งสวยงามบนพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่บนภูลมโล อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะคือในช่วงที่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยจะคึกคักค่อนข้างมากค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะใช้บริการรถนำเที่ยวพาเข้าไปชมดอกซากุระเมืองไทยกันเนี่ยนะคะยังมีเวลาสำหรับคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังบานไม่ได้เต็มหุบเขาแต่จะเป็นช่วงกลางเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่คาดว่าจะบานเต็มที่ถ้าจะไปที่ภูลมโลเนี่ยเส้นทางที่ใช้คือหมายเลขสิบสองพิษณุโลกหล่มสักการเดินทางไปที่ภูลมโลทางอุทยานไม่ได้ให้นำรถส่วนตัวขึ้นไปเพื่อดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยรถแทบจะสวนทางกันไม่ได้ชมรมท่องเที่ยวชุมชนบ้านร่องกล้าเนี่ยเขามีจัดให้บริการไว้ใช้เวลาเที่ยวชมข้างบนนั้นไม่เกินสามชั่วโมงนะคะ